พอน้ำมันร้อน
ไม่ต้องพอน้ำมันร้อนก่อนนะคะ
แล้วก็ใส่กระเทียมลงไป
แล้วเดี๋ยวจะใส่กระเทียมลงไปนะคะ
ผัดข้าวแบบไหนคะ
นี่มันแรงกันไปนะ
พอน้ำมันก่อนนะคะช้อนให้มันร้อนไปร้อนมา ร้อนมากไปเดี๋ยวก็เย็นไหม้ใช่ไหมคะ
มันรสชาติร้อนแล้วกันสงสัยนะ
เอากระเทียมลงไปกวน
เอากระเทียมลงไปค่ะเอาหมดเลยนะ
ได้ก็ได้เพราะข้าวแค่นี้ก็ใส่ลงกระเทียมนั่นแหละ
ใส่หมดเลยไหนๆก็ตำแล้ว
แล้วสิอ่ะ ใส่กระเทียมแล้วคนไปคนมาให้หนูให้ข้างเดียวให้กระเทียมเหลืองก่อน ไม่ใส่อะไรก่อนว่า
ใส่นี่
ใส่ไข่ก่อนค่ะใส่ไข่ก่อนค่ะ
ใส่เลยนะ
ใส่ลงไปแล้วคนทำไมแล้วกระเทียมไหม้แล้ว
ใส่แครอทด้วยค่ะ นั่นแหละค่ะแล้วก็คนๆค่ะ ไฟมันเบาไปนะคะ
แล้วก็ใส่
เดี๋ยวต้องสิอันนั้นมันสุกเลยนะคะ
อันนี้ถูกแล้วเหรอ
อันนั้นสุกเลย เหมือนว่าคนที่ไข่มันแบบสุกก่อนอ่ะ
นี่ไม่ต้องถือใส่ด้านไว้ มันทำไมร่วมใส่
ไปไม่ใช่ไม่ใช่ตะหลิวพลิกฝั่งพลิกมาพลิกตะหลิวอย่างนั้น
ใส่ใส่
ค่อยๆค่ะค่อยๆค่ะทำก็ใจเย็นๆ
ไม่ได้
เอาเลยเหรอ
ไม่ใช่ติดมันจะอร่อยเนี่ย
อร่อยนะอร่อยมาก
อร่อยมากเลย
แล้วพอแล้วเดี๋ยวอ้วน
แค่มันเยอะ
ติดเรื่องแบบนี้ค่ะ
ไม่ได้
คนเร็วๆค่ะมันจะไหม้แล้วค่ะ
ไม่เคยทำแบบนี้
เอาใส่นี่เพราะเราเสร็จแล้ว
ไม่เคยใส่ไข่ไปก่อน
ถ้าเราใส่เสร็จแล้วก็
อันนี้ก็ใส่มะเขือค่ะใส่พริกค่ะ
ใส่นี่
ใส่เข้าไปค่ะ
มะเขือใส่แล้วก็พร้อมกัน
ใส่มะเขือด้วยค่ะ จากกระทะไปนะเดี๋ยวกระทะพลิก เอายังคะใส่ข้าวยังคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะปรุงก่อนนะคะ
ใส่ข้าวก่อนสิคะ
ใส่ข้าว
ใส่ข้าวแล้วค่อยปรุงค่ะแล้วก็คนทีเดียวค่ะ
นะคะ
ใส่ไปเลยใส่ไปเลยใส่ไปเลยอย่างฝรั่ง
ใส่ข้าว
ใส่ให้หมด
มันจะไหม้นะคะ
ใส่ไปเลย
ใส่ข้าวช้าแต่
ใส่ไปเลยช้อนช้อนมาอยู่ไหนค่ะช้อนช้อนหน่อยนะคะ
ให้มันทั่วๆค่ะพอแล้วค่ะข้าวพอแล้วค่ะ ดีดีดีเข้านะจะอยู่ที่ดีแล้วพลิกไปพลิกมาให้มันเข้ากัน นั่นนั่นนั่นโกยขอบกระทะขึ้นมา
เอาทำด้วยเอาทำสวยจังเลยค่ะสวยจัง
โกยขอบกระทะขึ้นมาค่ะนั่นแหละ
ไม่แล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่อร่อย
ดีค่ะที่มันเป็นก้อนๆเลยค่ะอย่างนั้น
ใส่ข้าวอีกไหม
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเยอะเกิน
เอาไปเอาไปได้
นั่นแหละคนเลยค่ะคนค่ะคนปรุงรสเลยค่ะ
เอาน้ำปลาก่อนแล้วก่อน
ได้หมดค่ะได้หมด
ค่ะ ว่าไปไหนแล้ววะ
แต่ว่าเราปรุงหน่อย
ใส่ให้เราให้ทั่วๆ พอแล้วค่ะ
เพราะว่าใส่นี่ป่ะผงชูรสอะ
ใส่ตะกี้
ผงชูรส
ไม่ต้องใส่
ผงชูรสอยู่ตรงนี้
ใส่ตะกี้ไปอีก
เร็วค่ะมันเหลืองแล้วค่ะปรุงเร็วค่ะ น้ำปลาอย่าลืมนะคะน้ำปลา
ใช่ค่ะเดี๋ยว
คนคนคนเลยค่ะ น้ำปลาน้ำปลา
ผงชูรสแย่กว่าน้ำตาลอีกนะ
ไหนจอย
ปลาใส่เข้าไป
หอมหอมค่ะหอมหอม
ใส่เข้าไปไม่ได้เดี๋ยวเค็ม
พอแล้วพอแล้ว
ระวังหกค่ะมองกันนะคะ
พอแล้วพอแล้ว
โกยขอบกระทะลงไปนะคะนั่นนั่นอย่างนั้น
ดูค่ะผัดซะก่อนอร่อยแค่ไหน
ทีนี้ก็กวนให้มันแห้ง
จะชิมไหมจะชิมไหม
ถูกแล้วเหรอคะ
ไม่รู้ถูกแล้วล่ะ
ระวังร้อนนะเตาโอย
ผักอะไรคะ
คิดว่าคิดยังไงบ้าง เอาผัดไข่เมื่อกี้เลย
เอาตามที่แม่เห็นว่าคิดว่าอร่อย